สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะ 22490 แต่ว่าวันนี้เราย้ายจากการ์ดจอค่ายเขียวมาเป็นการ์ดจอค่ายแดงอย่าง AMD Radeon RX 6600 XT 22,000 เราน่าจะไปลุย 2K กันได้ที่การปรับสุดที่ความละเอียดที่ 2K ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน Warzone ครับ ผมเปิดมาเลยที่ 2K ปรับสุดนะ ปิด ray โอ้ Warzone มาสุดว่าเอาจัด frame rate แถวแถว 80 100 2K ปรับสุดนะ ไม่มีตัวช่วยอย่าง DL นะ frame rate นี่คือสามารถเล่นได้แบบ โอ้ยโอเค อยู่ในจุดที่ไม่แย่แล้วแต่ Quality Warzone ครับ ต่อไปครับ FiveM ประเทศ Family City ครับ เปิดหัวมาที่ 2K ทุกอย่างปรับสุด Very High ภาพที่คมกริบเลยนะ frame rate จะอยู่ประมาณนี้ 80 70 80 86 เฟรม 50 60 อยู่ตรงนี้นะ ต้องรอให้มันโหลดนิดนึงเห็นปะ80 กว่าเฟรม 86 เฟรม เอาเรื่องจัดนะ ไม่แย่ ไม่แย่เลย ต่อไปครับ Forza Horizon 5 Ultra นะ Ultra 2K บอกเลย 87 เฟรมมาละ ผมท้าเลยว่าให้ไปย้อนดูไลฟ์ย้อนหลังได้เลย ในงบที่ 22,000นะ ผมไม่เคย test Forza Horizon 5 ปรับ Ultra ได้ถึง 100 เฟรม และอย่าลืมนะครับ และนี่คือความละเอียด 2K ด้วย เราไปดู PUBG กันฮะว่า PUBG เป็นยังไงครับ 2K ครับ Ultra 108 เฟรม 104 เฟรม อันเนี้ยถ้าเป็น 2K เนี่ยอยู่ที่ 110 เฟรม เรียกได้ว่าถ้าเป็น PUBG เนี่ยผมมองว่าแนะนำว่าให้ไปเล่นที่ 2K จะเหมาะสมกับ Full HD นะครับ 2560คูณ1440 ครับที่ 2K ครับ และปรับกราฟิกเป็น Epic ครับ เปิด FSR ที่ Balance ครับ 68 เฟรมตรงนี้ 67 เฟรม 68 เฟรมตรงนี้เห็นปะโอเค นี่คือการปรับภาพที่ 2K นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับที่ Red Dead Redemption 2 ครับ ความละเอียดที่ 2K แล้วปรับภาพเป็น High ทั้งหมด 70 เฟรม 64 เฟรม อันนี้คือ Red Dead Redemption 2 ครับ 60 เฟรมที่ 2K ครับ 2K เปิด FSR ที่ Balance ครับ นี่ปรับ Ultra ไว้ก่อนเลยนะเนี่ย Ultra นะครับ 60 กว่าเฟรม 50 60 เฟรม นี่คือ 2K Ultra นะครับ 2K ปรับสุดเปิด FSR ที่ Balance นะครับ God of War ครับ อุ้ยเอาเรื่องจัด 2K นะเว้ย Spider-Man ครับ ผมปรับ preset ตัวนี้เป็น Very High คือปรับสุดนะ ทุกอย่าง Very High 2K แล้วก็เปิด FSR 2.0 ตรงนี้เป็น Balance โหทำเป็นพูดเป็นเล่น เฮ้ยทำไมภาพมันสวยจังวะ เห็นไหมก็มานี้ Spider-Man นี่ปรับสุดได้เลยครับ 2K นะครับ สบาย เห็นปะนี่คือ Spider-Man นะ Full HD ปรับสุดนะครับ Epic ตรงนี้ ถ้าปรับสุดที่ 60 เฟรม 60 กว่าเฟรม นี่ปรับสุดนะครับที่ Full HD ครับ 55 60 เฟรม นี่คือปรับ Epic เลยนะ Full HD แบบ Epic ก็ประมาณ 57 เฟรมครับ Far Cry 6 ครับ 2K ครับ 2K Ultra นะ 60 กว่าเฟรมครับ 80 เฟรม เห็นปะ โอ้ย 65 70 เฟรม 80 เฟรมนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้ว ไม่แย่แล้ว Battlefield V ครับ เป็น 2K นะครับ ตอนนี้เป็นปรับ Ultra คนเล่นนี่เกือบ 60 คนฮะ ชิลนะเอาตรง ไหวเลยฮะ อย่าไปยืนยืนร้อยอยู่นะ นี่คือ 2K นะครับ ปรับ Ultra ก็ยังไหวอยู่นะ แล้วถ้าสมมติว่า 4K Ultra ล่ะ 3840 คูณ 2160 ครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ เอาตรงๆนะ 50 เฟรมเนี่ย 4K Ultra เนี่ย นี่คือ 4K นะที่ทุกคนเห็นอยู่ครับ 4K Ultra ครับ 52 เฟรมครับสำหรับ Battlefield V ครับ Multiplayer ด้วยฮะ 4K Ultra 50 กว่าเฟรมที่ภาพอย่างนี้เลยนะ ภาพที่คมกริบเลยนะ 22,490 จาก iHAVECPU CPU i3 105F เหมือนเดิม 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz Mainboard เหมือนเดิม ASRock H470 งั้นเนี่ยผมจะไปไวๆนิดนึง H470 เหมือนเดิม /M.2 RAM ครับ เป็น Zotac Twist ครับ 16 GB Dual Channel Bus 3,200 MHz แล้วก็การ์ดจอครับ เป็น ASRock Challenger AMD Radeon 6600 XT ประกัน 3 ปี SBOA RAM 8 GB ดังนั้นเนี่ย ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปี แล้วก็ Power Supply จะเป็นตัวเดิมครับ Antec Atom ครับ B650 650 วัตต์ 80 plus bronze แล้วก็ Storage จะเป็น Hikvision E 3000 นั่นเองนะครับ ความจุ 256 GB เป็น NVMe M.2 แล้ว Read Speed 3,500 เมกนะครับ เคสเป็น Nubwo ข้างในตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้ 6600 XT ตรงนี้ CPU ครับ i3 105F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ Cache 6 เมกตามปกติ ASRock H470 MHDV/M.2 ครับ Memory 16 GB DDR4 Dual Channel Bus 2666 จริงแล้ว Bus RAM เป็น 3,200 แต่ว่า Mainboard รับได้แค่นี้ก็ปกตินะครับ Graphic Card ครับ จะเป็น AMD Radeon RX 6600 XT RAM 8 GB DDR6 เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ